สวัสดีครับคุณ Anna
สวัสดีค่ะ
กำลังชื่นชมสายน้ำอยู่
แก่งน้ำค่ะ
ครับ
แม่น้ำไหลเชี่ยวและมีเกาะแก่งอยู่ตรงกลางที่นี่เลยค่ะ
ครับ
ประวัติในตำนานแก่งเสือเต้น
แห่งแม่น้ำยมนะครับแก่งเสือเต้น
ใช่แล้วอุทยานแห่งชาติแม่ยมค่ะ
อุทยานชาติแม่ยมนะครับ บริเวณนี้พอดีเรามาตอนช่วงหน้าฝน
ลองเล่าเรื่องแก่งเสือ ลองเล่าเรื่องแก่งเสือเต้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ แก่งเสือเต้นเนี่ยเป็นที่ที่สรุปกันไม่จบครับ ระหว่างฝ่ายพัฒนาและฝ่ายอนุรักษ์นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ย แม่น้ำยมเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเขื่อนในการควบคุมกระแสน้ำ ทำให้เกิดน้ำท่วมที่พื้นที่ ด้านล่างเช่นจังหวัดแพร่ สุโขทัยและพิษณุโลกนะครับ เกิดความเสียหาย ปีหนึ่งเป็นหมื่นล้าน แต่ว่าบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ป่าสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีไม้สัก หลายหมื่นไร่ ถ้าต้องจมน้ำไปหาก เขื่อนนี้สร้างขึ้นนะครับ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติแม่ยมจังหวัดแพร่นะครับ
แม่ยมค่ะ และนี่คือแก่งเสือเต้นนะคะ
ครับ นี่คือลำแก่งเสือเต้น เมื่อกี้เรากะว่าจะลงไปกางเต็นท์ตรงลานฮอแต่หัวหน้าบอกว่าเวลาน้ำป่ามาน่ากลัวมาก
มาแล้วก็ไปหาน้ำ จริงน้ำป่าน่ากลัวค่ะ
จึงไม่แนะนำเพราะเรามาในหน้าฝนนะครับ ถ้าหน้าหนาวน้ำใส ปลอดภัยกว่านี้เยอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งครับ ชื่อว่าหล่มด้งจะอยู่บนเขา
ใช่แล้วเราจะไปดูทะเลหมอกกันค่ะ
ครับ ครับ ไปกันครับ